สวัสดีครับพี่น้องครับแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามทั้งช่องฮอตดีลำเพิ่น Official ครับ สุดๆแล้วครับพี่น้องเอ้ย อากาศเย็นครับมื้อนี้ เย็นบ่แพ้มื้อคืนครับ พุ่นนะยายเวอร์นอนล่ะ บ่ไหว ติดขัดโพด เตรียมตัวครับเตรียมตัว ศิลปินนักแสดงเฮาทุกคนเตรียมตัวครับ ไปเบิ่งน้องยูโร เอาอันนี้บ่แม่นน้อง อันนี้บ่แม่นน้องยูโรนะครับนี่คนละคน
อยากอายเขาเนี่ย อยากอายเขาเนี่ยโอ้ย
คนละคนคนละคน
อยากอายเขาเนี่ย
อ่าอายดีใจ ดีใจน้ำลูกน้ำเต้าตัวเนาะ
และน้ำตาน้องแก้มแนมดูเดือนเอ้ยเป็นสีลางก็ไม่มาเสือไอ้ต้องมาสอง
นะ ไปไหน อ่า
และลูกผู้เขาที่แนมที่เขาสู้มาแล้วหัว
ครับผม
ทาง
แล้วก็พ่อครู่เนาะพ่อฮักวัดคู่บ้านนอกแล้วก็พ่อครู่
จบนะ
พ่อฮักกทมนะครับผมนี่ให้มาไล่บักหลามากกำลังใจ นี่สุดยอดครับผมแจ๋ว อ่า ได้การครับมัน ไปต่อ ไปฟังทั้งบุญครับ โอ้ ทางไหนล่ะ หนาวพี่น้องครับ แต่ละคนใส่เสื้อแขนยาว มานะ หนาวหนาวหนาว ได้ไล่แล้วสบายครับคุณนะ ติดติดนอนแล้วเรา แปลนไม่ไล่หรอครับพี่น้องทั้งนี้ นะครับ ถ้าไหนมีผู้ใดลูกอยู่ โอ้สมมติว่าเตยล่า นะครับ บ่ทันได้ลุกจักคนอยู่พี่น้องครับ ปาดสิ ลูกสาวอีกสองคนครับ เฮ้ย ปาด กำลังใจยังกันล่ะ ไอเพชรไอเพชรโอ้ไอเพชร อันนี้ดิกำลังใจไอเพชรคือกันโอ้มัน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 
บ่ขออะไรดอกขอแถวเดียว
กำลังใจไอเพชรครับผม
ไอ้
ฮะ
ไอ้
ฮะ
บ่ขออะไรขอแถวเดียว
ฮะ
แถวนี้
เอานั่นเด้น้ำจากของโอ้นี่บ่แถวนี่บ่แถวแถวล่างนี่บ่ อันนี้เด้กำลังใจของไผนี่ โอ้พ่อฮักครูบ้านนอก พ่อครู
น้องแบมบอก น้องบอมนะครับ
น้องบอมว้ายอยู่น้ำกันจนยังสิหลงอยู่แม่นน้องน้องบอมเพื่อนน้องไหม
อยู่ได้ดูเดี๋ยวก็ลืม
เดี๋ยวก็ลึงอันว่าลึงยังเสีย ไปเฮา ครับ น้องบอมน้องแบมครับ กำลังใจไอเพชรพนวะ เอาสุดยอดครับสุดยอด เป็นกำลังใจศิลปินทุกคนครับ วันนี้มาหลายคนอยู่ดอก ท่าน มาท่านบันไดอยู่ หนึ่งสอง สองสามสี่
ลำเพลิน Official นะครับพี่น้องเขาอยู่ในช่องที่แบบว่าเสียงมาเหมือมาสามสี่มือแล้ว
ครับ
มื้อนี้เขาก็อุตส่าห์ฟังเสียงเหมือนกันเทื่อหนึ่งเนาะโอ้โอ้โอ้
เขา เขายังบอกใส่อ้ายนี่ล่ะ
ฮะ
ยังบอกใส่อ้าย
โอ้ยอ้าย แต่เอกดีได้เอกเป็นละเสียงเอกว่าเสีย
อ้ายนี่ไปเลยเด้
แต่ว่าอ้ายเสียงไปเลยเมื่อคืนน่ะ
แม่นไปเลยยันมันเศร้าเข้าไปเฮ้ยจังไดเศร้า กินยาบ่เขาฉีดยาฉีดยาก็ฉีดแล้วดิ
กินยาเดี๋ยวจะไปฉีดเต้ก็ว่าได้ไปฉีดได้ก็กินแต่ยา
ฉีดแล้วกินยาอีหยัง
พารายาแก้แพ้
อ้ายกินยาแก้อักเสบกินพวกนี้ล่ะ
เอกอะเจ็บคออยู่หน่อยๆแล้วก็ส่วนหลายคือมีแต่น้ำมูก
นี่แหละ อ้ายนี่คันเสียง มันไปเลยเด้มันบ่คือหมู่เด้ ผู้อื่นเขายังพอร้องได้อยู่คันอ้ายนี่ตั้งสิละไปเลย
เออแม่นอยู่มื้อนี้เสียงอ้ายแบบแหบไปเลยแบบ
อาลาดเลย ไปครับ มื้อนี้ย่ำแย่ครับพี่น้องครับ เสียงแบบไปแห้งครับ ถ่ายคลิปกับถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งกันสิหรอครับ บ่ได้ม่วนซ้ำ คนนะ
ไม่ตัวนึงอยู่น้ำไฟลูก ขอไม่ด้วย
โอ้หมันหมันหมัน น้องกดก็หมันครับน้องกดก็หมันครับสวัสดีครับสวัสดีครับว่าถ่ายคลิปติมื้อนี้
ครับผม นี่นะพี่ ใครเนี่ยไป
อ่ะบอบอบอ
แม่มเต็มลบจังได้ก็ลบบ่ออก
โอ้ยเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนเครื่อง
ถ่ายได้ทีละสองนาทีก็เต็ม
เปลี่ยน
ขนาดเขาว่าเขาบ่มีคลิปเลยเด้พี่บ่มีคลิปบ่มีรูปแล้ว
อืม อืม
ลบออกเบิด
ต้องเปลี่ยนเครื่องแล้วมึง
เดี๋ยว มัน
<laughs>
เดี๋ยวต้องเป็นอนาคต
หาเงินหาเงิน <laughs> มื้อนี้มาหลายคนครับมื้อนี้ พี่เอกอภิวัฒน์น้องชมพู่
ลงเด็กซื่อๆมื้อแรกก็บ่บ่อีหยังเนาะมื้อต่อมาเอ้าหลักหมื่น บ่คิดหยังหลักสะมื้อที่สามมากระโดดเป็นหลักหลักล้านว้าว คนชมในใน TikTok อะหลักล้านมื้อสี่กับสามล้านกว่ามื้อห้าสี่ล้านกว่าขึ้นแบบมื้อละล้านมื้อละล้านมาเลยครับ
ขึ้นเร็ว
เก้าจุดแปดล้าน
ขึ้นเร็วมือละล้าน
จะสิบล้านน่ะแม่นภายในภายในเก้ามื้อได้อ้ายบ่ได้ว่า
ถ้ามันเป็นกระแสใน TikTok มันก็มันก็ไวดิ
เป็น วันนี้เก้าจุดแปด
จ้าครับ
เก้าจุดแปดดูเมื่อเมื่อคืนเนี่ย
เดี๋ยวจะสิบล้านอยู่หรอกค่อยว่า
เออคิดว่าวันนี้น่าจะสิบล้านใน TikTok ถือว่ามาดีมากๆแล้วก็เจ็ดเจ็ดหมื่นคนเล่น ไม่อายเจ็ดหมื่นกว่าคนเล่นมาเจ็ดหมื่นสามไหม ว้ามัน มัน มันไม่ธรรมดาสำหรับเนี่ยมันถือว่าประสบความสำเร็จแบบ เกินคาดใน TikTok แบบโอเคขอบคุณพี่น้องดีใจได้แบบเจ้าของเรือนไปพอเพลงเจ้าของเรื่อยๆสามสี่อันพอที่ขอตาม
อืม พอเป็นเจ้าของติ
เนาะเลื่อนไปกับบอลตะเพ่ง
จำเป็นแฟนที่ขอตามจำเป็นแฟนดีใจมากไอ้แล้วก็วันนี้นะครับเก้าโมงเช้าเด้อพี่น้องเด้อฝากพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนทุกช่องนำกันแล้วกันครับเอาว่าแฟนสิเป็นไห้ช่อง
ครับผม
YouTube นะครับเปิด
ช่องไหนครับ
ลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด
อ๋อ
แช่ใส่กัน
ได้ละ
เก้าโมงเช้าหรือเฮาสิ
พี่น้องไปแช่ใส่กัน
พิมพ์เข้าไปใน YouTube ว่าเอาว่าแฟนสิเป็นไห้มันก็น่าจะขึ้นเลยนะครับ
อ่า
ที่สำคัญรวมศิลปินแบบดาวดาวของเอ่อหมอวงการหมอลำแมนครับ
มาแสดงเอ็ม วีบ่ครับอ๋อ
น้องอุ๋งอิงเต้าหยองโคชินจังน้องนัทสุรศักดิ์
ครับ เนี่ย
ไปเบิ่งบทพิสูจน์บทหลักของบทเพลงเพลงนี้ว่าเอาบ่แฟนสิเป็นไห้ สามสามชายกับหนึ่งหญิงเนี่ยบท
โอ
จะลงเอ้ยยังไงน้องอุ๋งอิงจะเลือกใครหรือจะไม่เลือกใครเลยหรือจะยังไงนะครับน่าติดตามมากๆนะครับพี่น้องนะครับฝากแน่เพลงนี้แบบทุ่มทุนทุ่มทุน
เพราะ
ทุ่มทุน
ไอ้
ทุ่มทุน
ขอเฉลยได้ปะ
ยัง
บทสรุปคือนัทสุรศักดิ์กับเต้าหยองแต่งกันนะ
เอ้ยสั่งอย่าเอ้ยเนาะ
นะครับ
เอ้ยเนาะ
พี่น้องฝากน้ำแน่
นายดีเนาะ
ทุ่มทุนอีหลีผลงานเพลงนี้แหละครับขอบคุณไปย่างบอสโจขอบคุณทนายเอนะครับที่สำคัญขอบคุณบอสโจสอนนท์น้ำที่เปิดโอกาสให้ศิวดลได้เป็นโปรดิวเซอร์ตัวเองให้บอสเซอร์ซีเนาะแบบทำผลงานเพลงนี้เองแบบ เลือกเพลงเองทำดนตรีเองเรื่องนักแสดงเองทำแบบทำทำทุกอย่างแต่ทุกอย่างนะครับก็อยู่ภายใต้การควบคุมของบอสโจกับสอนนท์กับทนายเอนะครับฝากด้วยเพลงนี้
อ่าเก้าโมงเช้าครับ
ตั้งใจมากๆตั้งใจแห้งๆอีหลีนะครับผลงานเพลงนี้
ล่อลุ่นล่อลุ่นล่อลุ่นหนึ่งมาแรง มือนี้ล่อลุ่นมือนี้เพิ่นสินอนบ่บ่เนาะ
นอนบ่หลับนอนบ่หลับอีหลีอ้ายแบบ
<laughs> สินอนบ่ เออสินอน
เป็นกำลังใจให้พระเอกวัดศิวดลกันแล้ว
นอนเบิ่งยอดวิวอยู่ของ
ตื่นเต้นแห้งว่าตื่นเต้นอีหลีแบบ
กันนะครับ
คือจังอีหยังดอก เพลงมาเพลงที่แล้ว ครั้งแรกเพลงนี้แบบยิ่งกว่า
เพลงนี้ยิ่งกว่าแบบยิ่งกว่าเลย
ตื่นเต้น
มันมาใน TikTok แล้วไง
เพิ่นได้เป็นแฟนกันต่อย
มันมีอะไรมัน
มันมาใน TikTok แล้วห้องกับรุ่นดิ
จริงก็เลยก็เลยลุ้นว่า
อืม
ใน YouTube มันสิมันสิจังไดมันสิไปคือ TikTok บ่พี่น้องใส่ความ
โอ้
หาความเมตตาบ่
คือเก่านั่นล่ะเฮาคือเก่านั่นล่ะ
พี่น้องซื้อเพลงเด้อนี่
อ่ะพี่น้องครับ
เอามาแฟนสิเป็นให้
เอาว่าแฟนที่เป็นให้
เอาบ่
เป็นกำลังใจให้พระเอกวัดศิวดลนะครับขอบคุณหลายๆครับผมเอาพี่น้องเฮาบัดนี้เอาว่าแฟนสิเป็นให้ครับไปเฮาบัดนี้เอาพี่น้องครับคลิปนี้กันล่าพี่น้องเพียงสำนีก่อนกันแล้วกันนะครับพอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ